ท่านศาธุทนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักเมื่อวันก่อนนี้ล้มปู่ฟุ้งมากเกินไปเรื่องราวก็เลยไม่ได้กันเรื่องมโหสถวันนี้ก็เห็นจะไม่รบกวนแล้วแต่ถ,ถ้าว่าล้มปู่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะพูดเพราะว่าต่อไปชาติเป็นเรื่องของลูกหลานที่จะต้องรักษาเขาไว้ ก็จำเป็นจะต้องดูตัวอย่างคนก่อนที่เขาดีมาวันนี้ก็มาพูดกันถึงตอนที่พระเจ้าจุนนีพรมทัดยกกองทัพไปล้อมกรุงมิถิลามหานครขอย้อนต้นเสียนิดหนึ่งจะได้เชื่อมกันหรือว่าเมื่อพระเจ้าจุนนีพรรมทัดเรียกบรรดาราชาทั้งหลายลมาลเหล่านั้นเข้ามาแล้วก็สั่งว่าพวกท่านจงไปกับข้าพเจ้า ไปจับพระเจ้าวิเทหราชมาตัดศีรษะแล้วก็สับให้มันเป็นท่อนท่อนทอนทอน,ทอนในฐานะที่มันทนององอาจสั่งทหารของมันมารังควานทำาวทำความรังคานให้ก่เราเพราะว่าพวกเรากำลังจะมีความสุขมันแกล้งเราอย่างนี้แต่ความจริงฉันคิดแล้วนะวไอ้เมืองนี้นะฉันจะไม่ทำ แต่ในเมื่อมันทำลายหัวใจกันแบบนี้ฉันจะต้องทำแล้วถึงได้สั่งให้กองทัพสี่เหล่าคือกองทัพมา้ากองทัพรถกองทัพช้างกองทัพราบมีจำนวนมากมายไปย่ำเหยียบต้องการจะย่ำเหยียบเมืองมิถิลามานครให้ปีนัดในพริบตาเดียวนี่ความจริงเวลานี้ประเทศเราก็คล้ายคลึงกัน กับกรุงมิถิลามหานครแล้วก็ดูต่อไปว่ากรุงมิถิลานะคก็นอกครนเะนี่ยเขาทำยังไงเขาจึงได้พ้นภัยได้ความจริงกองทัพตั้ง102ร้อยสองประเทศคือเ,เมืองขึ้นร้อยหนึ่งประเทศกับกองทัพใหญ่ของพระเจ้าจุน,นีพมพัดอีกองทัพหนึ่งรวมกันร้อยสองประเทศจะทำงานประเทศเดียวไม่สำเร็จ เมืองประเทศนั้นเขาป้องกันแบบไหนดูตัวอย่างเขานะแล้วดูลีลาเขามโหสดว่าเขาทำอย่างนักการเมืองของเราหรือเปล่านักการเมืองของเรานักการทหารของประเทศเราทำเหมือนเขาไหมถ้าทำได้อย่างเขาก็รับรองว่าประเทศของเราจะปลอดภัยถ้าทำไม่ได้อย่างเขาประเทศของเราก็จะเป็นแบบยูนะคำเมน็น ทะ่นันขอ,อลูกหลานที่รักมาฟังแล้วก็จำอย่าคิดว่าเป็นนิทานไร้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่นิทานเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่องค์สมเด็จพระสัมมา,ส,มาสัมพุทธเจ้าทรงผ่านมามันจะนานแสนานานก็ตามทีแต่ว่าเราใช้ยุทธวิธีตามนี้เราก็มีผลเหมือนกันทุกอย่างต้องขึ้นกับประวัติศาสตร์ถ้าเราจำประวัติศาสตร์ไม่ได้เราก็บริหารประเทศไม่ได้ ถ้าเราไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เราก็หาความสุขไม่ได้เรื่องประวัติศาสตร์่ยมีความสําคัญตอนไหนที่เราลบแพเขาเพื่องพัมเพราะอะไรเราชนะเขาเพราะอะไรต้องจำแล้วเขาทํากันมาแบบไหนจึงแพเขาทาแบบไหนชนะนี่คนเขามากมายกายกองคนเมืองมิถิลามานะครไม่แค่หยิบมือเดียวจะสู้เขาได้ไม่ได้ฟังกันไป เป็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าจุนนีพรมทัตยกทัพไปคราวนั้นเกวัดปุโรหิตก็ทูลทัดทานบอกอย่าไปไม่ได้นเมืองนั้นเพราะว่ามโมโหสถบัณฑิตคนนี้มีปัญญามากถ้าขืนไปจะต้องย่อยยับกลับมาพระองค์ไม่เชื่อถือว่าเรามียศใหญ่นี่เมาอำนาจเมาความเป็นใหญ่ไอตัวเมาเมาแบบนี้ถ้ามีในประเทศไทยมาไรประเทศพังมานั้น ถ้าใครมันเมาแบบนี้ลูกหลานจะยอมรับนับถือมันนะมันจะทําให้ชาติมันไหลตัวเราก็จะต้องคนได้รับความลาบากไปด้วยดูอย่างลาวอย่างทำเบม็นยางโยนใต้ตรงนีเอานอกประเทศไปอยู่ประเทศอื่นนะไม่มีใครเขายอมรับนับถือว่าเราเป็นญาติหรอกเขาก็ถือว่าเป็นทาสที่อาศัยเมืองเขาไม่มีความสุข เป็นอันว่าเมื่อในเมื่อพระองค์ถือว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เกวัตจะห้ามปรามเท่าไรก็ไม่ยอมฟังพอได้เวลาก็ยกทัพออกไปพร้อมด้วยพระชายร้อยเอ็ดพระองค์เวลากองทัพไปจริงๆร้รอยสองกองทัพโอโ้โหมันไม่ชิน้อยเลยนะตั้งใจว่าจะตบปี๊บตีพร้อมๆกันนะ่คนเมืองมินิลามหานครโหแตกตายหมด สำหรับทูตทหารคนที่มโหสถวางไว้ก็ส่งข่าวการเคลื่อนกระบวนทัพของพระเจ้าจุลน,นีพมรทัศ์มุ่งส่งมุง่งเข้าสู่กรุงมิถิลามหาคนครแจ้งไปให้มโหสถทราบล่วงหน้าก่อนมโหสถมโหสถเมื่อได้ดทราบข่าวว่ากองทัพของพระเจ้าจุลน,นีจะมาม่ว่าจะมาถึงในวันนั้นวันนั้นเตรียมการคือค่ายคเนไม่ผิดคนมีปัญญานี่ ่การเดินทับนั้นเดินเร็วไม่ได้ต้องเดินช้าๆกินว่าระยะทางที่ขึ้นมาจากโน่นที่นี่ระยะทางไกลเท่าไหร่แล้วกี่วันจะถึงฉะนั้นมโหสถในในฐานะที่เป็นที่ปรกษาของพระมหากษัตริย์ก็เตรียมการป้องกันอย่างเข้มแข็งดูที่เรยว่าคนมากกับคนหยิบมือเดียวใครจะชน,นะลูกหลานฟังให้ดีนะจําไว้ด้นะ ฟังแล้วก็จำจำแล้วคิดคิดว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะทำตนอย่างมโหสถนล้วก็จงอย่าทำตนอย่างข้าราชการนักการเมืองเ,เร็วๆข้าราชการนักการเมืองที่ดีมีมากกว่าเลวดูตัวอย่างคนที่คนดีดีคนไหนดีจำมาไว้ในใจว่าฉันจะต้องปฏิบัติตามแบบนี้ การสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ได้เป็นหลักการเป็นหลักการปฏิบัตินี่ก็ใช้วิธีการให้มันเหมาะสมกับกาลสมัยใช้ได้เป็นนั้นว่ากองทัพของพระเจ้าจุนนีมาถึงกรุงมถิลามานครในตอนค่าเวลากลางคืนเขาต้องจุดคบเพลิงคบเพลิงไอ้คบเพลิงนี่ก็ทําอย่างนี้เอาไม่ลำมา ทาลวงข้อลงไปเอาข้อทายไว้อนามันใส่ข้างในแล้วก็ผ้าคีรุใส่ข้างนอกทําเป็นส้ยาวไปทั้งคนถ้าตอนปลายก็จุดถือแดงฉานคนจํานวนนับล้านนี่ให้ครบเพลิงก็แดงแสนสว่างเรียงรายมาถึงก็ล้อมพระนครแล้วก็แม่ทัพก็จัดกองทัพวางทาง เอากองทัพช้างล้อมกรุงมิติลาม,าม,ลามานครมาชั้นหนึ่งเอากองทัพม้าล้อมเป็นชั้นที่สองเอากองทัพรถล้อมเป็นชั้นที่สามมเอากองทัพร,ราบราบเข้าไปเป็นกองหน้าไปชิดติดกำแพงเมืองโอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จตายนลมัง้งมโหสถ โมโหสดเปยกลายเป็นโมโหเน่าหรือไม่เน่ากันเนาะเอาฟังกันต่อไปเปน็นเสียงกองทัพมันมากมากระทึกกระกล้องเหมือนกับเป็นหนึ่งว่าแผ่นดินกรุงมิถิลามานครจ,จะจะล้มจะถล่มทลายลงโอ้โหจริงๆนะคนมากแบบนี้แล้วเขามากันมากเขาวย่คนในเมืองกรุงมิถิลามาเล็ก ทหารกองทัพที่มาเนี่ยล้อมถึงสี่ชั้นไม่ใช่เรื่องเล็กเลยต้องใหญ่มากทหารทุกคนก็มีความหึกเหมอมาพริบตาเดียวคนในเมืองน,นี้ต้องตายหมดในเมื่อใจไม่คิดว่าจะชนะสักอย่างเดียวกำลังใจก็หึอเหิมต่อ,ตอมาก็มามองโดยอาจารย์ทั้งสี่คือทังเีนนกอุกุสะกามินและก็เทวิน เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องคือก้องโกลาหลแสงพระไฟสว่างสวยในทั่วเมืองเช่นนั้นโอโหน่าดูก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าม,ม่เกิดขึ้นเพราะอะไรอันนี้บัณฑิตแปลกยิงเข้าไปเพ้าพระเจ้าวิเทียรราชประมกษััริย์กราบทุนว่าขอเดชะเสียงอือึงกก คือกล้องโกลาหนทุมนครนั้นมีอะไรเกิดขึ้นข้าพระพุทธเจ้ามไม่ทราบเหตุเห็นคนที่พระองค์จะทรงพิจารณาให้ทราบเถิดพระเจ้าค่นะแน่เจงแล้วคนมีปัญญาเขาเก็บไว้เป็นที่ปรึกษามาสอนเขาได้เอาจริงเอาจังเข้าปัญญาหมดไม่มีปัญญานี่คล้ายๆกับที่ปรึกษากระมหากษัตริย์ในปัจจุบัน เวลาเข้าที่ขับขังจริงๆถ้าเหตุมันเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่มีปัญญาจะแก้ไขอย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะเป็นอน,นว่าพระเจ้าวิเทีาราชจึงได้ทรงเปิดพระแกรคือเปิดหน้าต่างดูก็ทราบว่าพระเจ้าจุนนีพมทัตยกกองทัพมาล้อมนครแล้วพระองค์ก็ตกพระไทยตกใจกลัวเป็นอย่างยิ่ง มองดูกองทัพมันเต็มทุ่งเต็มท่าหมดเป็นชั้นชั้นชั้นนับปริมาณไฟนับเป็นล้านล้านดวงโอ้เห็นท่าจะทงน,นไม่ไหวสู้ไม่ได้ตกใจถึงืยืนประทับนิ่งตะลึงไม่พูดพูดอะไรไม่ออกจนท่านอาจารย์นงสีกราบทูลเตือนโรคงิน,นโซนตรัสว่าไอ้นี่เราก็เห็นจำไม่พ้นเงื้อมมือของข้าศึกกันแล้วในคราวนี้ วันพรุ่งนี้เขาคงจะยกเขา้มาบุกโจมตีเราเป็นมันของเป็นแม่ไม่ต้องห่วงนะเขาตีแง่แง่ถ้าเขาตีเราจะมีทางสู้เข้าไหมท่านอาจารย์ทั้งสี่ช่วยคิดโ้วยอาจารย์ทั้งสี่เขือือแตกหลักหมดปัญญานี่เห็นไหมไอ้คนคุยโวนมันเป็นอย่างนี้สู้คนนี้เขาไม่คุยไม่ได้ ตอนนี้ก็มากล่าวถึงมโหสถเขารับอาสาป้องกันบรรนคร <c oughs> ตอนนี้ลูกหลานต้องคอยจําให้ดีนะลูกหลานที่รักว่าเขาใช้ปัญญากันยังไงคนน้อยทําไมจะสู้คนมากได้าย,ยาวประเทศเราเวลานี้ข้าศึกล้อมอยู่ทั่วรอบเขตมีทั้งในประเทศก็มีมากถ้าเราใช้ปัญญาอย่างมโหสถ แต่ไม่ต้องทําเหมือนนะเพราะการรบเป็นคนในอย่างใช้ปัญญา,ยาอย่างมโหสถไม่ยื้อแย่งแข่งดีกันแล้วก็เราก็ชนะหลวงปู่รับรองว่าประเทศไทยจะต้องชนะข้าศึกไทยไม่มีวันที่จะแพ้ข้าศึกแต่ขอให้ทุกคนมีความสามคัคคีแล้วก็ใช้สติปัญญาให้ดีเป็นของไม่ยากในการชนะข่าศึก ฟังเรื่องราวของมโมโหสถต่อไปในเมื่อมโมโหสถเห็นกองทัพของพระเจ้าจุนนียกกอลล้อมนครแบบนั้นแต่เทินท่านเองท่านไม่รู้สึกตกใจแม้แต่นิดเดียวท่านไหนไหมามท่านไม่ยอมเป็นนั้นว่าเขาเป็นคนมีวิญญาณนี่เขาพร้อมแล้วทั้งนี้ก็เพราะว่ามโหสถได้วางการป้องกันละครม้แล้วอย่างไม่ประมาท นี่เขาไม่มานั่งแย่งเก้าอี้กันอยู่นะคนนั้นได้เป็นนั่นคนนี้ได้เป็นนี่กูจะเป็นมั่งมึงกูมึง,ม,งมึงเป็นก่อนกูกูเป็นก่อนม,มึงเน,น,งนี่ยอยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐมนตรีมันนั่งทิงกันเรื่องขีมมรากีมาแห้งเนะอย่างนี้ประเทศชาติจะไม่รอดคนประเภทนี้ลูหลานอยาครบเอาแต่ความสุขส่วนตนไม่หวังดีกับชาติ ดูตัวอย่างโมเสถเขาโมเสะวางการป้องกันไว้อย่างแข็งแรงก่อนแล้วแต่ว่าคิดเป็นห่วงพระเจ้าวิทหราชว่าพระองค์จะทรงตกพระทยัยหมายความกลัวพระราชาจะกลัวจะตกใจยังรีบเข้าไปสู่พระราชินีเวทเขตพระราชฐานคือเขา้าไปในวังกราบถวายบืองคมแล้วก็เฝ้าอยู่นั่งนิ่งอยู่ก่อน เพื่อจะฟังกระแสพระราชดำรัสของพระราชาวายพระเจ้าวิเทหราชพระบรมกษัตริย์พอทอดพระเนตรเห็นมโหสถเขาเฝ้าก็าาาาสบายใจรับสั่งกับมะโหสถว่าพ่อมโหสถโลกรักพระเจ้าจุนนีกษัตริย์แห่งปัญจาลนะครยกกองทัพม,มามากมายเหลือเกิน มันล้อมเมืองของเราในครั้งนี้เราควรจะแก้ไขยังไงจึงจะรอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึกเพราะการรบครั้งนี้พ่อมองไม่เห็นเลยว่าเราจะชนะเขาได้พ่อไม่เห็นทางจริงๆท่านมโหสถได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์จะทรงพระวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เรื่องนี้เอาไว้เป็นธุระของข้าพระพุทธเจ้าก็แล้วกันข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาสาป้องกันร,ราชสมบัติของพระองค์และขอพระองค์จงประทับอยู่ในพระราชฐานนี้เหมือนหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จงอย่าทรงนึกถึงการสรงครามเลยข้าพระพุทธเจ้าจะจัดการแก่พระเจ้าจุนนีแต่พู้เดียวไม่นี่นะ รูปหลานที่รักมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าใครเขาเผาตึกเผารามเผาจวนเผาโรงเรียนเผาสถานที่ราชการทาลายวัตถุกราการลายวถุรกันนั่งนิ่งเฉยเฉยปล่อยให้มันทําคนอย่างนี้เป็นคนทําลายชาติมันต้องอย่างโมโหสดนี่ดิเราที่คนฉลาดดูเขาต่อไปเมื่อพระเจ้าอิทธราชได้ทรงฟังโมโหสถ พูดกราวนูลแบบนั้นก็ทรงเบาไทยหายกังวลเพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นจึงได้ทรงรับสั่งยวหัวสดว่าพ่อมาหวสดฉันไว้ใจนะเจ้าพ่อไว้ใจลกูกในความสามารถของลูกในพ่อคิดว่าลูกทำได้ขอลูกจงทำหน้าที่ป้องกันพระราชอาณาจักร ที่เราปกครองอยู่นี่ให้ผาสุขแกนาประชาราสดอนเถิดนี่ไว้จะมาอบอำนาจเลยจะมอบอำนาจความเป็นใหญ่รับหน้าที่เหมือนกับพปะนบาทสมเด็จที่หัวหมอบอำนาจให้แก่นาย,ยกร,รัฐมนตรีไปมโหสดรับพระบรมราชองค์การแล้วก็กราบถวายบังคมทุนลาออกมา ถ้าจริงสั่งให้ตีกองปกติกรองประกาศกขชาวมนครว่าท่านพี่น้องชาวมิถิลานาครทั้งหลายการที่พวกเราชาวมิถิลานาครถูกฆ่าสิกร้อมโดยรอบคราวนี้ขอทุกท่านอย่าได้หวาดสะดุ้งเกรงกลัวฆ่าสิกตอย่างใดเลยจำให้ดีในลูกหลานนะจำไหม ขอใ้พวกท่านทั้งหมดประดับร่างกายด้วยดอกไม้หอมหน่และของหอมมาเล่นชมลมมโหัวศพกันเถิดนั่นแน่นี่เย้ยข้าศึกนะนี่เล่นจิตวิทยากันแล้วความจริงกองทัพเขามากกองทัพเขาใหญ่ห้องเราเล็ก <c oughs> แต่ว่าแทนที่มโหัวพจะสั่งการรบบอกให้มารื่นเริงกันเสียแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆในะหัพ จัดทหารป้องกันไว้แล้วแต่นี่เป็นเรื่องของชาวบ้านเป็นการรักษากำลังใจนี่เขาทำอย่างนี้นะไม่ใช่ประเภทกระต,ต่ายเตือนตุมหรือเดี๋ยวจะปฏิวัตทิทีหนนจะปฏิวัติที่นี่กองทัพที่นั่นจะยกมามาหน่งกองทัพที่นี่ยกมามาหนี่คนอย่างนี้เขาไม่เรียกมาคนเรียกว่าผี คือผีมันหลอกไอ้ผีหลอกไม่น่ากลัวไอ้คนหลอกน่ากลัวทำไม่หวา่นวันเมื่อชาวพระนครประชุมพร้อมกันแล้วมโหสถจึงได้ยืนขึ้นกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายผู้เราจะมาฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดีดสีดีเป่าโหร้องเฮหฮาให้เป็นที่สนุกสนานขอให้บริโภคกันให้อิ่มหนำสำราญเถิดทำให้สบายสบายไม่ต้องตกใจ กองทัพแม้แต่ใหญ่เราก็สามารถจะปราบได้นี่กำลังใจคนมันยึดอยู่ที่โ้นหน้านะดูตัวอย่างของประเทศเราสมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราชโคชายคราวนั้นพระองค์ตีฝ่ายข้าศึกมีกำลังพลเพียงห้าร้อยคนแล้วก็ไปชุมนุมพลได้ประมาณห้าพันคนข้าศึกมีกำลังนับแสน แต่อาศัยกำลังใจของคนไทยทุกคนที่มีจอมทัพดีและก็มีแม่ทัพที่เก่งกลา้าคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็สมเด็จพระราชวังบวรุรสีหนาดมีพระเจ้าตากสินเป็นหัวหน้ามีสองท่านเป็นแม่ทัพเรียกว่าเป็นทหารร่วมพระไทยใช้กำลังพลเพียงห้าพัน 5, คน สามารถกู้ชาติได้ภายในไม่ถึงปีนี่ถ้าเราสามัคคีไม่แก่งแย่งไม่แก่งดีกันแนละ้วก็แค่นี้มันไม่ยากเวลานี้ที่ประเทศไทยก็เรามันยากอยู่เพราะมันมวยแย่งกันแย่งตำแหน่งแย่งดีกันทำแบบยวนยวนยวนใต้ที่แพ้ยวนเหนือก็เพราะแบบนี้แหละฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายที่รักจงอย่าเอาเยี่ยงอย่าง การจะแย่งแข่งดีแย่งตำแหน่งอยากได้ตำแหน่งเมืองนินทากูกูนินทาเมืองอย่างชาวโยนใต้ไม่มีประโยชน์มันมีแต่โทษในที่สุดก็แตกกระสันสัส้นเทียนตรงนีนี้วนอกประเทศปากเ,เล่าเรื่องกันต่อไปว่าชาวมนครต่างก็ทําตามมโหสต์สการกําลังใจก็เกิดขึ้นหบดแหมเราเชื่อมโหสถ ท่านเป็นคนมีปัญญาท่านผู้ใดเราต้องเชื่อที่ว่าคำสั่งและคำแนะนำของพระสดทุกถ้อยคำที่กล่าวไปเราจะปฏิบัติตามสั่งบุกเราจะบุกสั่งถอยเราจะถอยสั่งเล่นเราจะเล่นสั่งกินเราจะกินนี่มันต้องอย่างนี้ทําเหมือนคนคนเดียวกันผู้ที่อยู่นอกเมืองเมือเม่อดินเสียงโห่ร้องคารเโคมดนตรี ก็พาเรนเข้ามาในเมืองน่เพราะข้าสึกเขารออยู่ไม่ไม่ใช่รอมติดกำแพงเมืองนะเขาตั้งอยู่ห่างไกลไปเป็นกิโล <c oughs> เออโดยที่ไม่มีใครขัดขวางห้ามปรามเข้ามาก็เข้ามาสิมาประตูนครมีคนเข้าออกกันอยู่วา,วากไข่ไม่ขัดแทนที่จะปิดประตูเมืองโกลข้าสิกกลับเขาไม่โกล โอสุดสั่งไม่ต้องปิดประตูเมืองใครอยากจะเข้ามาเชิญเข้าใครอยากจะออกไปเชิญออกนี่ปัญญานะเป็นองไ็้ด้จิตติยาสำหรับพระเจ้าจุนนีพมทั์ได้สดับเสียงด้วยโคมดนตรีเฮฮาเสสวนสนุกันานในเมืองมิถิลามหานครดูคใายก็ว่าเมืองนี้เขาไม่มีความรู้สึกอะไรเลยก็ทับเรามาตั้งเยอะแยะทำไมมันยังสนุกกัน ยังรับสั่งให้ราชบุลุษไปสืบไปถามโดยเว่าไอ้เมืองนี้มันเป็นเมืองอะไรมันเป็นเมืองคนบ้าหรือยังไงแต่เรายกทัพมาตั้งเยอะแยะหมามันเกิดมาร้องลําทาเพลงกันเลยบรรดาราชบุลุษก็พระเจ้นาจุลนีก็ย่องเข้าไปสืบถามความจากผู้ที่มโหสดนั่นในวัยคือว่าก่อนที่มมหสถจะสั่งให้ร้องเขาเล่นก็สั่งคนของท่าน สั่งไว้เรียบร้อยพราเดี๋ยวเธอเจ้าพนั้นมันย่องออกมาถามถ้าถามแล้วก็บอกตามนี้นะก้าสิบกสิบบอกตามฉันว่าเอ่อเร่งที่มโมโหสดบอกว่าถ้าหากว่ามีใครมาถามแล้วให้บอกอย่างนั้นอ,อย่างนั้นบอกอย่างตามฉันบอกนะเมื่อราชบุลุษไปทราบความจากผู้บอกจึงเข้ามากราบทูลพระเจ้าจุลน,นีวา่าข้าแต่เทพเจ้า มาเรียกเทพเจ้าเลยนะถ้าพระพุทธเจ้าได้ไปถามชาวเมืองได้ความว่าเขามีมอรศพกันแล้วก็เลี้ยงดูกันภายในพระนครที่เขาทำดังนั้นก็เพราะว่าก็เพราะพระราชาของเขาคือพระเจ้าวิทหรัชได้ทรงตั้งบริทานไว้แต่ครั้งอย่างทรงพยาวว่าเมื่อกษัตริย์ใดในสกุลจุลโพทวีป ยกมาล้อมมนาครเมื่อนั้นชาวมนาครจะเล่นหมหรสอศพนิงก็แล้วเลี้ยงดูกันแบบสนุกสนานบัดนี้สมปณนิธานแล้วคือการตั้งใจเขาองค์สงความเรารถนาพระราชาของเขาเนี่ยนั่นว่าสมที่พระราชาของเขาตั้งใจไว้แล้วทางราชการยงนี่เป่าร้องให้ชามนาครเล่นหมหรสศพ หรืก็เลี้ยงดูกัป็นการใหญ่ความปรากฏดังนี้แหละพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทเจ้าทราบอ่าพเจ้าจุนนีคมันทัดได้สนดับแต่ัน้นก็ทรงไข่เครืองเป็นอันมากพระสั่งอัตตะาหารว่านี่อาหารทั้งหลายจงรีบผมเมืองโดยรอบเพราะว่าถมเมืองหมายความโคะ คูที่กขขุดไว้ชั้นนอกชั้นในก็ตามหลายชั้นผมเมืองเลยรอบทําลายคูทาไปถนนทําลายกําแพงทําลายประตูหอรบแล้วก็พาแรนเข้าไปในเมืองตัดหัวชาวเมืองตอนทุกเกวียนมาสักร้อยเร่มเกวียนโอ้โหใจร้ายจริงนะแล้วก็ตัดเศียงพระเจ้าวิทหราชมาให้เราด้วยมาให้เราด้วยมันน่าดุงจริงๆฮะทำได้หรือ ไม่มีหวังเฮ้ฟังต่อไปลูกหลานริรักเขาใช่ยังไงทหารไม่ได้รับคําสั่งจากพระราชาแต่แดนนั้นก็พากันบุกเข้าไปหมายจะปีนกําแพงเมืองทำไมไม่าทำไมไม่เข้าธรรมตูล่ะก็ถูกทหารเขามาโหสดเพศาสตร์เปือกตมแล้วก็กรวดทายเลงโคลนก้อนหิน <c oughs> ตกลงมาถูกทหารเขา,า,าว่าเจ้าอิเทระพระเจ้นาจุลนีธรมทัต จนไม่สามารถจะขึ้นไปได้นี่เชาวบ้านเขาเล่นละครเล่นพรรามทหารพร้อมรบจริงคิดจะทําลายกําแพงดิขึ้นไม่ได้จะทําลายกําแพงแต่ก็ถูกทหารที่อยู่เชียงเทินกุ้งหอกยิงด้วยอนู <c oughs> ต่างคนบาดเจ็บล้มตายกันเลื่อนแล้วเข้าไม่ได้แล้วสิทหารกรุงปัญจาละไม่สามารถจะโจมตีกำแพงนครได้ จริงเข้าไปพ่อพระเจ้าจุนนีกราบทูลวา่าพวกข้าพระเจ้าไม่สามารถจะโจมตีกรุงม,มิเทลามหานครได้พระเจ้าค้าพระเจ้าจุนนีจึงเปึดสา,ารแก่เกวัตบริทวัอาจารย์พวกเราไม่อาจจะตีกรุงม,มิเทลาได้เสียแล้ว่งคิดว่ามันจะเป็นหมูแต่ความจริงมันก็เป็นหมูจริงๆแต่กลายเป็นหมูป่าไป ไม่ใช่หมูบ้านเชื้อดอยากคนนี่เราควรจะทำแบบไหนที่นชนะได้เกวว้ก็กราบทูลว่าเราควรจะกักไม่ให้ผูดด้ใดผู้หนึ่งนำน้ำเข้าไปในเมืองได้เมื่อชาวเมืองอดน้ำก็จะทนไม่ไหวต้องเปิดประตูเมืองออกมาไปจจกห่าเป็นว่าเราทำไงกันดีโลกหลานที่รัก <c oughs> ตอนนี้เขาสั่งคนจุกไม่ไม่เข้าไม่ออกไอ้น้ําในเมืองมันก็น้อยถ้าน้ํามันพังมาไห่ไม่มีน้ำจะกินก็ตายมานั้นเหมือนกับที่ญี่ปุ่นโจมตีฮ่องกงเข้าไปที่แรกญี่ปุ่นใช้เทหารใช้เครื่องบินโจมตีถังที่ฮ่องกงเขาอยู่ข้างทะเลน้ํามันเค็ม ต้องอาศัยน้ำฝนต้อกักน้ำน้ำไว้ญี่ปุ่นโจมตีถังน้ำพังฮ่องกงฝรั่งปกครองต้องยอมจำนนนีน่เมืองมิถิลามาหาหนาครก็เหมือนกัน,กนเขากักไม่คนกินน้ำมันน้ำหมดก็ต้องยอมจำนนแต่ว่าเมืองมิถิลามาหาหนาครจะแพหรือไม่แพ้ลูกหลานที่รักเอาไว้ฟังกับวันหน้าเพราะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสด oh, ิ Hospital, Mother, ์ที er ่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลย้งมีตดลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี